Hello guys, good morning. How are you today? Are you happy for today? Because today is the Fridays. It's the last day that you have to study. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษมาเจอกับครูจิอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูจิจะมีกิจกรรมนะคะ เราจะมาดูในเนื้อหาในบทเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดทิ้งท้ายบทด้วยเหมือนกัน มาดูด้วยกันเลยนะคะ แล้วครูจิจะอธิบายให้ในคลิปเลยนะคะ เอาค่ะ มานะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะครูจินะคะจะให้นักเรียนค่ะ ลองมาดูนะคะเป็นบทสนทนานะคะในหน้าที่ 12 เนาะในแบบฝึกของเราในหน้าที่ 12 นี้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะฝึกที่จะอ่านตามคุณครูก่อนเนาะเพราะว่ามันจะมีการฟังและก็การอ่าน Let's listen and read อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะครูจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของนะคะ บุคลิกของคนหรือว่าลักษณะของเพื่อนใหม่เราว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ เอาละค่ะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้านี้กันก่อนเลยนะคะ หน้าที่ 12 นะคะ นักเรียนเรามาดูด้วยกันค่ะนะคะ ดูนะคะว่าเพื่อนเขาทักทายกันอย่างไรนะคะ Hello, I'm Lee. I'm new นะคะ คนนี้เขาแนะนำตัวเองก่อนเลย Hello, I'm Lee. I'm new. เขาบอกว่าเขาชื่อ ฉันชื่ออะไรคะ ฉันชื่อลี I'm new. New แปลว่าใหม่ ถูกไหมคะ ฉันเป็นนักเรียนคนใหม่นั่นเองเนาะความหมายของเขา แล้วก็เพื่อนผู้หญิงเนี่ยก็ถามว่า Where are you from? Where are you from? Where are you from? แปลว่าอะไรคะ Where ที่ไหน from มาจากนะคะ เธอมาจากที่ไหนนะคะ เพื่อนคนนี้เพื่อนใหม่ก็บอกว่า I'm from China. I'm from China เด็กๆ อย่าลืมนะคะว่าตรงนี้นะคะครูจิได้อธิบายไปแล้วว่า am มาจาก I am from China นั่นเองนะคะเอาละค่ะด้านล่างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านด้วยกันนะคะ ด้านล่างให้นักเรียนนะคะ ฟังครูจิอ่านรอบแรกก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ อ่านตามครูจิทีละ 1 ประโยคด้วยกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะมีข้อมูลนะคะของเพื่อนอยู่ 2 คน คนแรกก็คือซูซาน คนที่ 2 ก็คือพีเตอร์นะคะ เรามาดูค่ะว่าซูซานกับพีเตอร์นั้นเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหน นะคะ ดูนะคะว่าซูซานพูดถึงปีเตอร์ ปีเตอร์พูดถึงซูซานค่ะ เรามาดูซูซานนะคะ เขาพูดถึงปีเตอร์ว่ายังไงนะคะ Peter is my best friend. He's new. He has brown hair. He's happy. He's chubby. Where is he from? He's from the USA. มาดูนะคะ ปีเตอร์พูดถึงซูซานว่าอย่างไรนะคะ Susan and I are best friends. She has brown hair. She's nice. She's slim. We are in the same class. Where is she from? She is from Australia. เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ฟังนะคะ เรามาฝึกอ่านด้วยกันก่อนแบบทีละประโยคนะคะ มาค่ะ Peter is my best friend. นักเรียนอ่านตามนะคะ Peter is my best friend. He's new. He has brown hair. He's happy. He's chubby. Where is he from? He's from the USA. โอเคนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ ฝั่งปีเตอร์พูดถึงซูซานอีกครั้งหนึ่งนะคะ Susan and I are best friends. She has brown hair. She's nice. She's slim. We are in the same class. Where is she from? She is from Australia. โอเคนะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านหลายๆรอบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มาค่ะ ทีนี้เราจะมาอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนค่ะ อ่านพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ คุณครูจะไม่อ่านเร็ว แต่จะอ่านไปแบบช้าๆนะคะ มาค่ะ one two go. Peter is my best friend. He's new. He has brown hair. He's happy. He's chubby.
Where is he from? He's from the USA. Susan and I are best friends. She has brown hair. She's nice. She's slim. We are in the same class. Where is she from? She is from Australia. อ่ะตามนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะในแต่ละประโยคเนาะวันนี้เนื้อหาอาจจะแบบค่อนข้างยาวสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่อยๆตามกันมานะคะ มาดูนะคะเขาบอกว่า Peter is my best friend. Best แปลว่ายอดเยี่ยมดีที่สุด friend เพื่อนค่ะ แสดงว่า Peter เป็นใครคะ Peter เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของใครคะ my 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 ของฉัน เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะคะ He's new นะ เขาเป็นนักเรียนใหม่นะคะ He has brown hair. He has has ตัวนี้แปลว่ามีนะคะ มาจาก verb to have นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ brown สีน้ำตาล hair ผมนะคะ เนี่ยค่ะ Peter มีผมสีน้ำตาลนะคะ He's happy เขาเป็นคนยังไงคะ เขามีความสุขนะคะ He's chubby. Chubby นะคะ แปลว่าจ้ำม่ำนะคะ นี่เลยนะคะ Peter เนี่ยเป็นคนที่จ้ำม่ำนะคะ จากนั้นซูซานบอกว่า Where is he from? เขามาจากไหน โอ้ He's from the USA. Peter เป็นคนที่มาจากที่ไหนคะนักเรียน The USA มาจากนะคะ the United States of America นะคะ ก็คือมาจากอเมริกานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อนะคะ ฝั่งปีเตอร์พูดถึงซูซานนะคะ Susan and I are best friend นะคะซูซานและฉัน are แปลว่าเป็นนะ เป็นอะไรกันลูก best friend เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนดีที่ดีต่อกันนะคะ She has brown hair. หล่อนเนี่ยมีผมสีบลอนด์นะคะ She's nice นะคะหล่อนเป็นยังไงคะ nice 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 คือดีหล่อนดีเลยทีเดียวแหละนะคะต่อมา she's slim. Slim แปลว่าผอมบางนะคะ ดูจากรูปร่างของซูซานนะคะ เป็นคนผอมสูงน่าดูเลยนะคะเรามาดูต่อนะคะ We are in the same class. เราเนี่ยอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน same แปลว่าอยู่นะคะนักเรียนจะมาเจอคำว่า are ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง กับคำว่า are are ด้านบนนะคะ แปลว่าเป็นนะคะ ส่วนด้านล่างแปลว่าอยู่ เพราะมาจาก verb to be นะคะ เพราะมีความหมายแปลว่าเป็นอยู่คือ ในที่นี้ให้ความหมายแปลว่าอยู่ เพราะว่ามีคำที่ตามมาด้วยคำบ่งบอกสถานที่ถูกไหมคะ เอาละค่ะ Where is she from? หล่อนมาจากไหน หล่อนนะคะมาจากไหน She is from Australia ก็คือมาจากที่ไหนคะ มาจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองเนาะเอาละค่ะครูจิให้นักเรียนนะคะอ่านตามมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะว่ามีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนะบุคลิกนะคะว่าเป็นคนที่ลักษณะยังไงนะคะ เรามาดูนิดนึงในหน้าที่ 13 นะคะ ตามแบบฝึกเลยนะคะในนี้เขาบอกว่า look at the pictures and the words then ask and answer นะคะเขาบอกดูภาพและคำนะคะ จากนั้นฝึกถามตอบนะคะ อันนี้ครูจิก็จะอ่านให้นักเรียนฟังก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันเนาะ ไม่งั้นนะเราก็จะได้มีโอกาสสนทนากันด้วยนะคะ แต่ใครที่อยู่ใน onsite นะคะ ถ้ามีนะเราก็จะได้พูดคุยกันนะคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในออนไลน์มากกว่านะคะอ่ะเรามาดูด้วยกันนะคะ คนแรกเลยบุคคลแรกเลยเขาบอกว่ามิโกะนะคะ มิโกะเนี่ยเป็นคน nice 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 คือดีคือดีเลยนะคะ เป็นคนแบบนิสัยดี nice นะคะ นักเรียนสามารถไปพูดกับเพื่อนได้นะว่าเฮ้ย เธอเป็นคนที่ nice มากเลยเป็นการชมเพื่อนได้นะคะคนที่สองคือคิมค่ะ คิมก็เป็นคน slim นะคะ slim ก็คืออะไรลูก ผอมบาง ถูกไหมคะ ต่อมานะคะเจมส์นะคะ ดูหน้าเจมส์ชัดๆนะคะเจมส์นะคะ happy ค่ะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย มีความสุขนะคะ แล้วก็คนที่ 4 สุดท้ายในที่นี้คือลีนะคะลีนะคะมาจากประเทศจีนใช่ไหมคะ ลักษณะของลีเป็นคนแบบไหนลูก chubby chubby ก็คืออ้วนกลมน่ารักหรือเราเรียกว่าจ้ำม่ำนั่นเองนะคะอ่ะเรามาฝึกดูประโยคตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะมีลักษณะของนะคะการถามว่านะคะมาจากไหน แล้วก็เป็นคนยังไงมีสีผมแบบไหนนะคะนักเรียนเรามาดูด้วยกันนะคะ เขาบอกว่า Miko is my best friend. She's new เขาพูดว่ามิโกะเป็นอะไรคะลูก เจออีกแล้ว my best friend คล้ายๆฝั่งนี้เลยค่ะมิโกะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันด้วยแหละนะคะ แล้วเป็นยังไงคะ หล่อนเป็นยังไงลูก หล่อนเป็นนักเรียนใหม่ she's new ถูกไหมคะจากนั้นเพื่อนคนนี้ก็ถามว่า Where is she from? Where is she from? ถามว่าคิมเนี่ยมาจากไหน นักเรียนลองดูนะคะ คิมมาจากไหนคะ คิมมาจาก Korea นะคะ คิมมาจาก Korea นะ เราก็ตอบว่า she's from Korea. She has เป็นยังไงคะ ผมสีอะไรคะ Black hair. She's เป็นยังไงคะ slim ค่ะ มาดูคนที่ 3 นะคะ ดูเจมส์สักนิดหนึ่ง เจมส์เป็นผู้หญิงผู้ชายนักเรียน ใช่ค่ะ เป็นผู้ชายนะคะ สรรพนามที่เราใช้แทนเจมส์นั้นเนี่ยก็คือคำว่า he นั่นเองนะคะ เรามาดูค่ะ มิโกะขออภัยนะคะ เรามาดูนะคะ เอาเจมส์แทนชื่อมิโกะไปเลยนะคะ James is my best friend. He's new นะคะ เขาเป็นคนใหม่ ทีนี้เรามาถามว่าเจมมาจากไหน Where is he? อย่าลืมเปลี่ยนสรรพนามเป็นผู้ชายนะคะ He's from. Where is he from? เรามาดูข้อมูลของเจมส์ค่ะ เจมส์มาจากไหนเอ่ย เจมส์เจมส์อยู่นี่ค่ะ เจมส์มาจากอังกฤษนะคะ ประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ เราก็จะพูดว่า He's from England. He has has ผมเป็นสีอะไรเอ่ยเด็กๆ เป็นสีน้ำตาลหรือสีบลอนด์ดี แล้วแต่เลยได้ทั้งบลอนด์นะคะ แล้วก็ได้ทั้งสีน้ำตาลด้วยคุณจิให้ผมสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ He has brown hair. He's เป็นยังไงคะ happy สุดท้ายนะคะมาถึงนะคะ เด็กชายลีนะคะ เด็กชายลีผู้จ้ำม่ำเลยนะคะเรามาดูนะคะ ลีเป็นผู้ชายเหมือนกันสรรพนามที่ใช้แทนก็ต้องเป็น he นะคะเรามาดูนะคะ เอาชื่อลีใส่แทนมิโกะเลยนะคะ Lee is my best friend. He เห็นไหมคะ เปลี่ยนสรรพนามค่ะ เพราะเป็นผู้ชาย He's new. Where is he? เปลี่ยนนะคะ from ลีเนี่ยเขามาจากไหน ต่อมานะคะ อันนี้เปลี่ยนหมดเลย ถูกไหมคะ He's from ลีมาจากไหนเอ่ย ดูชื่อก็รู้แล้ว ลีมาจากไหนคะ China นะคะ ลีมาจากประเทศจีนนะคะเราก็พูดว่า he's from China นะคะ He has สีอะไรเอ่ย black hair นะคะ สีดำนะคะ เพราะใส่หมวกนะจะมองไม่เห็นนะคะ คนจีนก็น่าจะเป็นผมสีดำเนาะHe's เขาเป็นลักษณะยังไงคะ chubby นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะสำหรับการถามและก็การตอบนะคะ เกี่ยวกับว่าเขาเป็นคนที่มาจากประเทศไหน เป็นคนยังไง มีผมสีอะไร เราสามารถพูดได้แบบสั้นๆ ตามหน้านี้เลยนะคะ นักเรียน โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะดูแบบฝึกนะคะ ดูบทเรียนในหน้าที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้ครูจิจะให้นักเรียนนะคะ มาทำแบบฝึกในหน้าที่ 19 ด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าครูก้องเคยสอนไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็นะคะมาค่ะทำวันนี้เลยนะคะ อันข้างบนอันแรกก่อนนะคะ B นะคะก็บอกว่า listen and match นะคะ ก็คือให้นักเรียนฟังแล้วโยงเส้นจับคู่ชื่อนะคะ บุคคลนะคะ ชื่อประเทศตามข้อมูลที่ได้ยินอ่ะอันนี้เขาให้อ่านนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังเลยคนแรกเลยดีกว่านะคะ Mali is from Thailand เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ Mali is from Thailand ต่อมานะคะ คนที่สองค่ะ Susan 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 is from Australia. Susan is from Australia. ต่อไปนะคะ Miko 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 is from Japan. Miko is from Japan. ต่อไปค่ะ Kim Kim is from Korea. Kim is from Korea นะคะ และคนสุดท้ายค่ะ Lee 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 is from China. Lee is from China นะคะ และก็สุดท้ายนะคะในหน้านี้ก็คือข้อ B นะคะ เขาบอกให้นักเรียนนะคะ หาคำว่า happy rain new children slim nice นะคะ อยู่ในนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ อีกสักนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ คุณครูจะให้งานไว้สักนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเมื่อวานนะคะครูจิให้นักเรียนนะคะ ได้ทำแบบฝึกในหน้านี้นะคะ ในหน้านี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งเราถามนะคะว่านะคะเป็นการบอกว่าใครมาจากประเทศอะไร แล้วก็มีการใช้สรรพนามแทนชื่อไปเรียบร้อย แต่วันนี้นะคะแบบฝึกของวันนี้ในหน้าที่ 20 นะคะลูก อันนี้ answer the questions นะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามโดยใช้ชื่อประเทศนะคะ ง่ายมากเลย อันแรกถามใคร ถามตัวนักเรียนเองเลยค่ะ Where are you แปลว่าเธอนะคะ Where are you from เธอมาจากไหนนะคะ นักเรียนก็ตอบเป็นชื่อประเทศไปว่า I am from ที่ไหนคะ เด็กๆเป็นคนอะไรเอ่ย เด็กๆเป็นคนที่ไหนกันคะ ใช่ Thailand นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ส่วนจากนั้นข้อ 2 นะคะ เราก็ดูนิดนึงค่ะ ลีค่ะ มีเสื้อผ้าแขวนตากไว้ด้านล่างด้วยนะ ลีมาจากไหน ลินมาจากไหนนะคะ พีเตอ ปีเตอร์มาจากไหน คิมมาจากไหน เออ นะคะ ดูลักษณะเสื้อผ้าจะบ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นคนชาติไหนบ้าง นะคะ นักเรียนมาดูนิดนึงค่ะ ข้อ 2 นะคะ ถามว่า where is Lee from? จำได้ไหมคะ คุณครูบอกว่าเราสังเกตชื่อนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้ she ถ้าเป็นผู้ชายเราใช้ he นะคะ เมื่อมีการถามแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเอาชื่อขึ้นมาค่ะ เราเอาสรรพนามขึ้นมาเลยนะคะ มาดูนะคะข้อ 2 นะคะ Where is Lee from? Lee นะเนี่ยเราใช้สรรพนามอะไรแทนนะคะลูก ใช้สรรพนาม he ค่ะ ฉะนั้น he นะคะ เราก็เอา he ขึ้นเป็นต้นประโยคเลย เป็นประธานนะคะ เวลาตอบ He is from China ถูกไหมคะ ดูตัวอย่างข้อ 3 นะคะ คุณครูให้ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ 3 คือลินค่ะ ลินเป็นผู้หญิงใช้สรรพนามอะไรคะ She นะคะเอา she ขึ้นต้นประโยคเลย She is from Singapore. She is from Singapore. โอเคไหมคะอย่าลืมนะคะ นักเรียนฝากทำหน้านี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากแล้วก็ไม่งงใช่ไหมคะ ไปฝึกอ่านนะคะ ทบทวนเยอะๆ หลายๆ รอบนะคะ แล้วครูจิเชื่อว่านักเรียนจะจำได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการใช้แทนที่ของสรรพนามนะคะ เวลาเราใช้แทนคำนามเนาะ เพราะว่าคำนามในที่นี้ส่วนใหญ่เป็นชื่อหมดเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ แทนที่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ He นะคะ ใช้กับผู้ชาย she ใช้กับผู้หญิงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เพียงพอเท่านี้นะคะ โอเค see you next time and have a nice weekend. Goodbye. Take care yourself. Bye bye.